เรื่องย่อละครอาคม มีสิ่งหนึ่งที่อยู่เหนือวิชาอาคม เป็นสิ่งง่ายๆ สิ่งธรรมดาที่ชาวพุทธทั่วไปรู้จัก แต่มักมองข้าม สิ่งนั้นคือกรรมวิบาก ในอดีตครอบครัวทรงกลดกลายเป็นแพะรับบาป และต้องหนีจากการฆ่าปิดปาก ยกเว้นทรงกลด ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากการฆ่าล้างครอบครัว เพราะฮันเตอร์ผู้มีวิชาอาคม สนใจในตาโศกของทรงกลด จึงช่วยชีวิตเขาไว้ และสอนวิชาอาคมให้เขาสืบทอดเพื่อจัดการพวกคนชั่วต่อไป ทรงกลดกลับมาในนามของคิม คอยช่วยเหลือคนและตั้งตนเป็นศาลเตี้ย คอยพิพากษาคนเหล่านั้นโดยใช้อาคม ร้อยตำรวจเอกทีเกื้อมีสัมผัสพิเศษ ทีเกื้อพยายามไล่ล่าคิม แต่ก็พลาดทุกครั้งไป คมกฤษเหยื่อรายล่าสุด ทว่าคมกฤษกลับเสียชีวิตลง โดยที่คิมไม่ได้ตั้งใจ คมกฤษถูกส่งมาที่โรงพยาบาลที่แพทย์หญิงเอื้อการทำงานอยู่ เอื้อการเป็นพี่สาวฝาแฝดของทีเกื้อ และมีสัมผัสพิเศษเช่นเดียวกับทีเกื้อ เอื้อการรู้ว่าคมกฤษไม่ได้ตายโดยธรรมชาติ แต่ผลการชันสูตรทางวิทยาศาสตร์ออกมา ว่าคมกฤษเสียชีวิตเพราะหัวใจวายเฉียบพลัน เอื้อการเห็นหน้าคิมก็ตกใจ เพราะเหมือนทรงกลดคนรักเก่า แต่เอื้อการก็ไม่ได้สัมผัสถึงความผิดปกติใดๆ ทำให้เอื้อการคิดว่าคงเป็นเพียงแค่คนหน้าเหมือนกัน โดยที่เอื้อการไม่รู้เลยว่า ความจริงคิมใช้อาคมปิดกั้นจิตของตนเองเอาไว้ แดนผู้มีชะตากรรมเดียวกับคิม คิมเป็นคนช่วยชีวิตแดนเอาไว้ คอยติดตามคิมและช่วยเหลือคิมตลอด ทีเกื้อได้รับคำสั่งให้ติดตามดูแลธีรณัฐ ประธานบริษัท ที เอ็น Entertainment สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ผู้เป็นบิดาแท้ๆของเขา เพราะทีเกื้อเป็นลูกเมียน้อยจึงไม่มีใครรู้ ทีเกื้อต้องเผชิญหน้าและต้องทำงานใกล้ชิดกับสัตบงกฎ อดีตคนรัก ที่ตอนนี้กลายมาเป็นคู่หมั้นของธีรภูมิ พี่ชายต่างมารดา ฮันเตอร์ อาจารย์ของคิมบอกสาเหตุที่คมกฤษตาย เพราะจิตของคิมไม่นิ่ง จึงปล่อยพลังมากไป และเหยื่อรายต่อไปคือเกลิกภพ นายเกลิกภพเป็นเจ้าของสินค้าสำเร็จรูปชื่อดัง ที่กำลังเอาเปรียบผู้บริโภค เอื้อการเองก็พยายามสืบเรื่องที่มาที่ไปของสารพิษ จนเกือบโดนลูกน้องเกลิกภพทำร้าย โชคดีที่คิมใส่หน้ากากมาช่วยได้ทัน เอื้อการประทับใจ คิมตอนกลางวันต้องปลอมตัวเป็นนักข่าว ตอนกลางคืน คิมต้องเป็นเหมือนวีรบุรุษจอมโจรคอยช่วยคน ความอ่อนโยนของเอื้อการทำให้จิตใจคิมเริ่มอ่อนโยน คิมลงมือทำอาคมใส่เกลิกภพ เอื้อการตกใจที่รู้ว่าคิมนักข่าวที่ตนรู้จัก คือคนร้ายที่ทีเกื้อกำลังตามล่าอยู่ เอื้อการทำอะไรไม่ถูก แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ต่อไป และยากไปกว่านั้น คือเอื้อการต้องปิดบัง ไม่ให้ทีเกื้อน้องชายตัวเองรู้เช่นกัน คิมทำให้เกลิกภพตาย คิมรู้สึกผิด เห็นลูกชายเกลิกภพยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองเมื่อก่อน เอื้อการรู้สึกแปลกใจ เลยกลับไปสถานที่ที่คิมทำอาคม เอื้อการใช้พลังจิตและสัมผัสได้ว่ามีชายอีกคนมาทำอาคมซ้ำให้เหยื่อตาย ชายคนนั้นก็คือฮันเตอร์ อาจารย์ของคิมนั่นเอง แท้จริงแล้วคิมไม่เคยฆ่าใคร ทว่าเป็นฝีมือของฮันเตอร์ที่ย้อนมาทำของซ้ำรอยคิม ฮันเตอร์บอกให้คิมจัดการเหยื่อรายต่อไป และยอมให้คิมจัดการตามวิธีของคิม คิมจะต้องกลับมาใช้อาคมจัดการกับเหยื่อเหมือนเดิม คิมจัดการปั่นป่วนห้างสรรพสินค้าของเดชา แต่วิธีของคิมไม่ได้ผล เพราะเดชาใช้เงินปิดข่าวทุกอย่าง คิมเลยจำเป็นต้องกลับมาจัดการตามวิธีของฮันเตอร์ คือทำอาคมใส่เหยื่อเหมือนเดิม ธีรณัฐถือโอกาสไปไหว้อัฐิแม่ของทีเกื้อด้วย ขากลับเจออุบัติเหตุ มีแก๊งปาหินมาดักและปาใส่รถ ทีเกื้อกลับมาที่รถ พบว่าธีรณัฐ ธีรภูมิและสัตบงกฎสลบอยู่ในรถ โชคดีที่เอื้อการเห็นในนิมิต จึงตามไปช่วยทุกคนได้ทัน ทุกคนจึงต้องพักอยู่ที่บ้านคุณตา คิมได้ยินว่าเอื้อการยังรักทรงกรดอยู่ คิมอึ้งไป หลังจากที่ทรงกรดจากไป เอื้อการก็ไม่ยอมเปิดใจรักใครอีกเลย แม้แต่นบ นายตำรวจหนุ่ม เพื่อนสนิทของทีเกื้อ ที่พยายามจีบเอื้อการอยู่หลายปี จิตใจคิมสับสนกับสิ่งที่ได้รับรู้ เลยทำให้เอื้อการสัมผัสและสื่อสารเข้าไปในใจคิมได้ เอื้อการกลับมาสืบเรื่องทรงกรดอย่างลับๆอีกครั้ง และคิดว่าต้องตามจับคิมให้ได้ เดชาเสียชีวิต คิมแปลกใจ เพราะตนแค่ตั้งใจให้เดชาทรมานเจ็บปวด คิมเลยพยายามตามสืบ จนรู้ว่าเป็นฝีมือของฮันเตอร์ ฮันเตอร์ให้เหตุผลว่าเหยื่อพวกนี้สมควรตาย เพราะกฎหมายทำอะไรพวกมันไม่ได้ คิมรู้สึกผิดหวังในตัวอาจารย์ของตนเป็นอย่างมาก ธีรภูมิเล่าว่าคดีนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับนายทรงพล นายทรงพลเป็นนักลงทุนและทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เคยมีอิทธิพลมากในวงการธุรกิจ เป็นประธานผู้ก่อตั้ง ที บี กรุ๊ป จนกระทั่งเมื่อห้าปีก่อน มีโจรยกเค้าที่บ้านทรงพล บ้านทรงพลยังมีเงินสดอยู่อีกมาก นอกจากนี้ทรงพลยังถูกซัดทอดเรื่องคดียาบ้าในคุกด้วย แม้ทรงพลจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่ก็โดนซักฟอกโดยกระแสสังคม ธุรกิจล้มละลาย ต้องพาครอบครัวหนีออกไปนอกประเทศ แต่โชคร้ายที่เครื่องบินโดยสารลำนั้นเกิดระเบิด ผู้โดยสารทุกคนเสียชีวิตทั้งหมด เดชาจึงมาเป็นประธานคนต่อไปของ ที บี กรุ๊ป ทีเกื้อคิดว่าคิมอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทรงพล ฮันเตอร์ส่งรูปเหยื่อรายต่อไป ที่คิมต้องล้างแค้นให้คิมดู คิมลังเลกับเหยื่อรายนี้ เอื้อการแปลกใจที่อยู่ๆคิมหายไป เอื้อการพยายามหาทางตามหาคิม โดยมีแดนเป็นคนช่วย คิมพยายามสืบเรื่องครอบครัวของเอื้อการจากเอื้อการ เพื่อสืบหาของสำคัญของเหยื่อรายต่อไป ในขณะเดียวกัน เอื้อการก็รู้สึกดีกับคิมมากขึ้น ทั้งสองเปิดใจกัน โดยเอื้อการไม่รู้เลยว่า ความรักของเขากับคิมกำลังจะแตกร้าวเร็วๆนี้ ทีเกื้อสืบข้อมูลเหยื่อทั้งหมดจนเดาได้ว่าเหยื่อรายต่อไปคือธีรณัฐ เพราะ ที เอ็น Entertainment ช่องดาวเทียม ได้เสนอข่าวโจมตีทรงพล จนทำให้ทรงพลโดนซักฟอกจากกระแสสังคม ที เอ็น Entertainment โดนป่วนสัญญาณการออกอากาศ และแอบออกอากาศ เปิดโปงความเลวของสถานี ที่นำเสนอข่าวปกปิดความผิดของเดชา ที่ขายสินค้าไม่ได้มาตรฐาน ที เอ็น Entertainment โดนซักฟอกโดยกระแสสังคม เหมือนกับที่เคยทำไว้กับทรงพล เอื้อการรู้สึกผิดหวังในตัวคิม รู้สึกเหมือนว่าโดนคิมหลอกใช้ เพื่อสืบเรื่องครอบครัวของตัวเอง เมื่อเรียบเรียงเรื่องราวเหตุการณ์ที่ได้จากทีเกื้อและจากคิมมาเชื่อมโยงกัน เอื้อการก็มั่นใจมากขึ้น ว่าคิมก็คือทรงกรดคนรักเก่าของตัวเอง ทีเกื้อขอร้องคิมไม่ให้ทำร้ายธีรณัฐ ทีเกื้อขอเอาชีวิตตัวเองแลกกับชีวิตของพ่อ ทีเกื้อกับเอื้อการต้องปกป้องธีรณัฐอย่างเต็มที่ แท้จริงเหยื่อรายที่หกตัวจริง คือคุณหญิงอัปสรภรรยาของธีรณัฐ คุณหญิงอับสรถูกอาคมของคิมทำร้ายจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล เอื้อการช่วยโดยยอมเอาชีวิตของตัวเองแลก เธอปล่อยให้คนไข้ตายไปต่อหน้าทั้งที่รู้วิธีช่วยเหลือไม่ได้ เอื้อการใช้พลังพิเศษดูดอาคมถ่ายเทพลังชีวิตของตัวเองไปให้คุณหญิงอับสรจนตัวเองต้องตายแทน ทีเกื้อเสียใจมากกับการกระทำของเอื้อการ แต่ก็พยายามรวบรวมพลังจิตดูดแบ่งอาคมดำจากตัวเอื้อการมาสู่ตัวเองจนได้รับบาดเจ็บไปอีกคน เอื้อการกลับมาหายใจอีกครั้งแต่ก็อยู่ในสภาพเจ้าหญิงนิทราเพราะอาคมดำยังค้างอยู่ในตัวเอื้อการอีกมาก คิมใช้เลือดของตัวเองหยดลงน้ำพร้อมบริกรรมคาถาถอนพิษอาคมให้ทีเกื้อและเอื้อการดื่มทั้งที่รู้ดีว่าการใช้เลือดของตัวเองถอนพิษจะทำให้พลังลดลงมากกว่าครึ่งแต่เขาก็ยอมทีเกื้อได้รับอาคมดำไม่มาก แต่เอื้อการรักษาได้แค่ประคองอาการให้ทรงตัวอยู่ในสภาพเจ้าหญิงนิทรา ภายในครึ่งเดือนหากยังถอนพิษอาคมออกไม่หมดเอื้อการก็จะตาย ทีเกื้อแปลกใจที่คิมมาช่วยตนกับเอื้อการจึงถามว่าคิมคือทรงกรดใช่หรือไม่ คิมยอมรับแต่โดยดีว่าใช่แต่ไม่ยอมเล่ารายละเอียดว่าที่เขารอดชีวิตมาได้เพราะการช่วยเหลือของฮันเตอร์ ต่อมาฮันเตอร์ก็รับเขาเป็นศิษย์และถ่ายทอดวิชาอาคมให้ ทีเกื้อสงสัยอีกว่าทำไมทรงกรดต้องใส่หน้ากากแต่ทรงกรดก็ไม่ยอมบอกอะไรเลยบอกแค่ว่าเขาจะกลับมาช่วยชีวิตเอื้อการให้ทันเวลาเขาจะไม่ปล่อยให้เอื้อการตายเด็ดขาด ทรงกรดไปพบอาจารย์เพื่อขอโทษที่ใช้เลือดตัวเองถอนพิษอาคมโดยไม่ได้รับอนุญาต อาจารย์บอกว่าตามกฎจะไม่มีการลงมือฆ่าเหยื่อรอบสองให้ถือว่าเป็นโชคดีของคุณหญิงอับสร ทรงกรดขอวิธีช่วยถอนพิษอาคมให้เอื้อการ แต่กลับถูกอาจารย์ท้าทายว่าให้ไปฟื้นฟูพลังมาให้เท่าหรือมากกว่าอาจารย์การฝึกฟื้นฟูหลังที่อาจารย์พูดถึงนั้นมีความเสี่ยงและสาหัสมากแต่ถ้าทำสำเร็จพลังเขาจะเพิ่มขึ้นมากกว่าอาจารย์และเขาอาจจะช่วยชีวิตเอื้อการได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องง้ออาจารย์ ทรงกรดเก็บตัวฝึกวิชา ทั้งห้องกระจกที่เต็มไปด้วยอสรพิษร้ายเป็นร้อยๆตัว แต่ทรงกรดก็รู้ดีว่าอาจารย์ต้องการวัดใจเขาโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และครั้งนี้เขาก็ต้องรอดเหมือนที่ผ่านมาเพื่อกลับไปช่วยชีวิตเอื้อการผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด ทีเกื้อเฝ้าไข้เอื้อการไม่ห่างจนร่างกายทรุดโทรมเพราะต้องคอยใช้พลังตัวเองควบคุมอาคมไม่ให้กระจายไปทั่วร่างเอื้อการ สัตบงกฎเอาอาหารปิ่นโตมาให้ทีเกื้อและดูแลเป็นอย่างดี คุณหญิงอับสรแอบมาเห็นเข้าก็เกิดสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเรียกสัตบงกฎไปถามเป็นการส่วนตัว สัตบงกฎกับทีเกื้อพูดตรงกันยอมรับตามตรงว่าต่างฝ่ายยังรักกันอยู่มากแต่ตราบใดที่สัตบงกฎเป็นคู่มั่นกับธีรภูมิอยู่ เธอจะไม่มีวันทำอะไรให้เสื่อมเสียมาถึงธีรภูมิและคุณหญิงเด็ดขาด ทีเกื้อเองก็เช่นกัน แต่ตราบใดที่สัตบงกฎยังเป็นคู่มั่นของธีรภูมิอยู่ ทีเกื้อจะไม่มีวันทำให้สัตบงกฎเสื่อมเสียเด็ดขาด คุณหญิงอับสรพอใจคำตอบ นบมาเยี่ยมเอื้อการและเอาข่าวใหม่มาให้ทีเกื้อด้วยว่าเรื่องเหยื่อรายที่เจ็ดได้แล้วและตอนนี้นบกับท่านรองก็ได้พาศักดิ์ชายเจ้าของบริษัทขนส่งมวลชนทำธุรกิจส่งออกและเรือประมงไปพักที่พักเพื่อความปลอดภัย แต่ทีเกื้อคิดว่าเหยื่อรายนี้ไม่มีทางรอดเพราะทรงกฎคงไม่ยกเว้นคนที่อยู่เบื้องหลังและเป็นคนบงการฆ่าทรงพลแน่ แต่ตอนนี้ทีเกื้อยังคิดไม่ออกว่าทรงกรดจะใช้วิธีการใด ทรงกรดฟื้นฟูพลังสำเร็จและอาจจะมากกว่าอาจารย์ด้วยซ้ำทรงกรดไปช่วยถอนพิษอาคมให้เอื้อการตามสัญญา ทรงกรดดีใจที่เอื้อการรู้สึกตัว เอื้อการบอกทรงกรดว่าตนรู้ตั้งนานแล้วว่าคิมคือทรงกรด เอื้อการขอให้ทรงกรดกลับใจเดินทางที่ถูกต้องทรงกรดเริ่มใจอ่อนใช้อาคมในการช่วยเหลือคน ทรงกรดรู้สึกมีความสุขกับการช่วยเหลือคนที่ถูกเอาเปรียบเหล่านั้น ทางด้านฮันเตอร์เห็นว่าเอื้อการทำให้จิตใจของทรงกรดอ่อนแอลงถึงขนาดยอมละทิ้งความแค้นจึงคิดจะกำจัดเอื้อการเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อทรงกรด ทว่าโชคดีทรงกรดมาช่วยเอื้อการได้ทัน มีคนสวมรอยเป็นคิมฆ่าคนแล้วทำชั่ว ทรงกรดจึงพยายามสืบจนรู้ว่าศักดิ์ชายผู้อยู่เบื้องหลังที่ปลอมเป็นคิม และการวางระเบิดเครื่องบินแล้วทำให้ครอบครัวของทรงกรดเป็นแบบนี้ ทรงกรดโมโหมากความแค้นในใจปะทุขึ้นอีกครั้ง ท่านรองขอให้ทรงกรดหยุดการล้างแค้นด้วยวิธีนอกกฎหมายเพราะถึงศักดิ์ชายจะผิดจริงแต่ทรงกรดไม่มีสิทธิพิพากษา เมื่อห้าหกปีก่อน บริษัทศักดิ์ชายกำลังขาดทุน เดชาเลยชวนศักดิ์ชายมาค้ายา โดยใช้บริษัทขนส่งของศักดิ์ชายเพื่อบังหน้า ในที่สุดศักดิ์ชายก็สามารถมีเงินจากการค้ายาจนรุ่งเรือง จนกระทั่งทรงพลรู้เรื่อง ทรงพลจึงขู่ว่าหากศักดิ์ชายยังไม่หยุดจะเปิดโปงเรื่องทั้งหมด ศักดิ์ชายและเดชาถูกเปิดโปงความชั่ว จึงพยายามเกลี้ยกล่อมทรงพลให้วางเฉย แต่ทรงพลก็ปฏิเสธ เดชาที่ต้องการเป็นประธานทีบีกรุ๊ปเลยยุให้ทุกคนช่วยกันวางแผนกำจัดทรงพล หลายคนในกลุ่มทีบีกรุ๊ปก็เห็นด้วย เดชาข่มขู่คุณหญิงอัปสรให้ใส่ความบริษัททรงพลจนล้มละลาย การปั่นข่าวจะทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่บานปลาย จนทรงพลล้มละลายและเสียชีวิต ธีรณัฐเชื่อในความบริสุทธิ์ของทรงพล จึงส่งข่าวบอกให้ทรงพลหนีออกนอกประเทศไปก่อน ศักดิ์ชายสั่งให้ลูกน้องวางแผนระเบิดเครื่องบิน ห้าปีต่อมาทรงกลดลูกชายของทรงพลจะกลับมาล้างแค้นทวงความยุติธรรมให้พ่อด้วยวิธีการที่ใครก็คาดไม่ถึง ทรงกลดไม่ยอมหยุดตามคำขอของท่านรอง เขาจะไม่รอกฎแห่งกรรม ทรงกลดอึ้งเมื่อเห็นศักดิ์ชายทรมานด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ศักดิ์ชายอ้อนวอนให้ทรงกลดฆ่าเขาด้วยความตาย ความตายที่ทรงกลดจะมอบให้ เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้พ้นทุกข์ในปัจจุบัน ทรงกลดไม่เคยเจอเหยื่อที่ปรารถนาความตายจากเขามาก่อน เขาสับสนว่าควรทำอย่างไรดี ฆ่าศักดิ์ชายเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นจากพันธนาการความแค้น หรือปล่อยให้ศักดิ์ชายรับกรรมตามวาระ ทรงกลดยอมไว้ชีวิตศักดิ์ชาย ปล่อยให้ตายตามวาระกรรม อาจารย์ก็ปรากฏตัวขึ้น ถ้าศักดิ์ชายตายคืนนี้จะเป็นการแก้แค้นที่สะใจที่สุด เพราะมันจะเป็นการตายโดยไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้ทำพินัยกรรม สมบัติมหาศาลที่หามาได้จากการโกง จะถูกลูกเมียรุมถึงแย่งกันอย่างกับแร้งกับกา และสุดท้ายครอบครัวก็จะแตกแยก ศักดิ์ชายฟังแล้วเกิดความกลัวที่เลวร้ายมากกว่ากลัว เขาอยากมีชีวิตอยู่มากกว่าเจ็ดวัน เมื่อเหยื่อไม่อยากตาย ทรงกลดยิ่งย้อนถึงความไม่ยุติธรรมที่ครอบครัวเขาได้รับ ความแค้นก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง และมากกว่าเดิมหลายเท่า ตอนนี้ทรงกลดถูกมนต์มืดและความพยาบาทอาฆาตแค้นครอบงำอย่างเต็มที่ เขาปล่อยพลังอำมหิตสีดำสนิทที่มีอำนาจทำลายล้างสูงออกจากฝ่ามือ พุ่งเข้าใส่ร่างของศักดิ์ชายหมายเอาชีวิต ทีเกื้อกระโดดเข้ามาขวางลำแสงสีดำอำมหิตของทรงกลดไม่ให้ถึงตัวศักดิ์ชาย โดยไม่ได้รวบรวมพลังพิเศษใดๆเข้าต่อต้าน ทีเกื้อทำลงไปด้วยจิตใจเมตตาอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างบริสุทธิ์ใจ จิตก็บังเกิดเป็นพลังอบอุ่น อ่อนนุ่ม ที่ช่วยซับมนต์ดำของทรงกลด แล้วย่อยสลายกลายเป็นสายลมเย็น ชัยชนะที่ทีเกื้อได้มาอย่างง่ายดาย กระทบอัตตาของทรงกลดอย่างจัง เขาโกรธทีเกื้อมาก จนอยากซัดพลังใส่ให้สิ้นใจตายไปต่อหน้า แต่พอสบตาทีเกื้อ ทรงกลดก็เห็นใบหน้าของเอื้อการซ้อนขึ้นมา เอื้อการเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เขารัก และยังรักมากจนถึงทุกวันนี้ ความรักกล่อมเกลาชีวิตทรงกลดให้อ่อนโยนลง ทำให้อสูรร้ายในใจของเขาหายไป เกิดมีสติขึ้นมาแทน อยู่ๆทรงกลดก็เกิดสงสัยขึ้นมา ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องแล้วหรือ ทรงกลดครุ่นคิดไปมา สุดท้ายก็ตัดสินใจได้ว่าจะเลิกเดินบนเส้นทางสายล้างแค้น เขาไม่อยากเป็นฮันเตอร์คนที่สอง เขาไม่อยากมีชีวิตติดอยู่กับความแค้นตลอดไป เขาไม่อยากฆ่าใครอีกแล้ว ถึงแม้จะฆ่าคนเลว แต่มันก็เป็นบาป ทรงกลดใช้พลังตัวเองยับยั้งเซลล์มะเร็งให้ศักดิ์ชาย ต่อชีวิตให้อีกสองเดือน เพื่อให้ศักดิ์ชายได้สร้างความดีงามก่อนตาย ทรงกลดเชื่อว่าคนดีก็มีโอกาสทำชั่ว คนเลวก็อาจทำดีได้ถ้ารู้ตัวและมีโอกาส ศักดิ์ชายใช้เวลาสองเดือนสุดท้ายของชีวิต จัดการทรัพย์สินให้ครอบครัวอย่างเรียบร้อย และสร้างมูลนิธิเพื่อการกุศลตามความตั้งใจของทรงกลด ทีเกื้อและสัตตบงกฎได้กลับมารักกันอีกครั้ง เพราะคุณหญิงอัปสรยอมลดทิฐิและเปิดทางให้ เพื่อตอบแทนบุญคุณเอื้อการที่ยอมแลกชีวิตช่วยชีวิตตนไว้ ทรงกลดก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติกับเอื้อการ ทั้งสองอุทิศตนเพื่อประโยชน์สังคม โดยเอื้อการมาเป็นแพทย์อาสาที่คลินิกคนยากหลังเลิกงานจากโรงพยาบาล ส่วนคิมก็คอยช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากความอยุติธรรมในสังคมอยู่อย่างลับๆ ติดตามชมละครอาคม ทางไทยทีวีสีช่องสามเร็วๆนี้